ก็สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube ครับผม วันนี้ช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ก็จะพามาทำการ เปลี่ยนฟิล์ม ฟิล์มครับผม ฟิล์ม สิบเจ็ด นิ้ว สิบเจ็ด นิ้วนี่ส่วนมาก เปลี่ยนฟิล์มจอ สิบเจ็ด นิ้วนะ เป็นจีนนะครับ ของจีน ของจีนแดง ฟิล์มพวกนี้ส่วนมาก อันนี้ผมกำลังแกะเนี่ยต้องแกะออก กำลังลอกใช้คัตเตอร์ขูด ขูดอย่างนี้ครับ ตัดเป็นลายๆ แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันครับ แล้วก็ขูดเนี่ย จะเรื่อยๆ มันจะออกมาเนี่ยเนี่ยครับ ทำนี้จะออก ส่วนคราบพวกนี้เราก็ ทาแป้ง แล้วก็ขูด ขูดออก เอาแป้ง แป้งมาทาหรือเป็นน้ำอะไรก็ได้ ให้มันออกครับ ประมาณนี้ครับ วิธีทำส่วนฟิล์มตัวนี้ ปกติจะเป็นฟิล์ม สิบเจ็ด นิ้ว แต่มันไม่มี ก็เลยต้องหาฟิล์ม สิบเก้า นิ้วมาใส่ สิบเก้า นิ้วก็ตัดเอา แต่ฟิล์มพวกนี้เป็นฟิล์ม สี่สิบห้า องศานะครับ เอาฟิล์ม ศูนย์ องศาใส่ไม่ได้ จอมันจะเป็นแบบลุ้ง เป็นเส้นลุ้ง แบบดู อ่า เขาเรียกว่า ไม่มีภาพ เป็นขาวๆ เป็นเส้นลุ้ง มีภาพแต่มันเป็นเส้นลุ้งอะเส้นลุ้งแบบดูไม่สวยครับ แต่ถ้าเป็นฟิล์ม สี่สิบห้า องศา จะใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมทำไอ้นี่เสร็จ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าฟิล์ม สิบเก้า นิ้ว สิบเจ็ด นิ้วมันเป็นยังไง ก็เหมือนเหมือนกันนะครับ แต่มัน สี่สิบห้า องศา บางทีผมเคยเอา สามสิบสอง มาใส่ ต้องแคงตะแคงข้าง ตะแคงซ้าย ตะแคงขวา คือให้มันได้ สี่สิบห้า องศานะครับ มันก็ไม่ได้อยู่ดี มันก็ใช้งานไม่ได้ วิธีทำก็นี่แหละ ประมาณนี้ครับผม ขูด ใช้คัตเตอร์อย่างเงี้ยขูด มันจะนี่แหละเป็นแผ่นขึ้นมา แล้วก็ดึงดึง ไม่ดึงก็ขูดไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ครับ ขูดไปเรื่อยๆ ไปเรื่อย แล้วก็ต้องกรีดเป็นริ้วๆไป จะได้ออกง่ายบางเจ้า บางคนเขาจะไม่กรีด เขาจะแกะตรงนี้ แล้วก็พันเอาท่อ ท่อ พี วี ซี พัน พัน พันขึ้นไป แต่ผมทำแล้วไอ้นี่มันขาด มัน มันทำแล้วมันขาด มันไม่ได้ ไม่เหมือนพวกจอ สามสิบสอง นิ้ว บางจอก็ได้ บางจอก็ไม่ได้ พวก สี่สิบ นิ้ว ทำแบบ นี่ แกะตรงมุมนี้แกะแล้วขึ้นมามันเป็นแบบแผ่นๆขึ้น แล้วก็ เอาท่อ พี วี ซี ท่อ พี วี ซี สองหนสี่หนแล้วแต่พันแล้วก็ค่อยๆค่อยๆพันพันไปเรื่อยๆมันก็จะเหนียวๆหน่อยจะติดท่อ พี วี ซี ไปเรื่อยๆออกไปฝั่งนี้ไปสุดมุมนี้ เคยทำแล้วมันมันได้จอใหญ่แต่จอเล็กมันไม่ได้ต้องขูดอย่างนี้ครับผมนี่แหละเป็นแนวทาง ไอ้พวกเป็น คราบเงี้ยเราก็เอาแป้ง แป้งอะไรก็ได้เป็นแป้งทานะครับไม่ใช่แป้งสาคูไม่ใช่ได้ทำขนมนะครับ เป็นแป้งทาแป้งทาตัวเรานี่แหละ เอามาทาทาแล้วมันจะเป็นแบบขุยๆออกมาแล้วก็ขูดเงี้ยถ้าไม่ใช้แป้งเราขูดเงี้ยมันจะไม่ค่อยออก มันจะออกยากหน่อย เงี้ยเงี้ย ถ้าเราทาแป้งเข้าไปมันจะออกง่าย อ่าขูดประมาณนี้นี่มันจะออกเงี้ยครับผม นี่มันจะออกไปเนี้ยออกง่ายอยู่ครับ บางบาง เครื่องมันจะเหม็นเหม็นมีกลิ่นเหม็นเหม็นกลาวพวกกลาวนี่ครับมันจะเหม็น ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมทำเสร็จก่อนเดี๋ยวจะ มารีดฟิล์มให้ดู แนวทางครับผมเล็กๆน้อยๆคือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ย ผมขูดออกมา เป็นฝอยๆอ่ะ ขูดออกมานั่นแหละ ไอตัวที่ขูดทำง่ายแป๊บเดียวครับแต่ว่ามันจะช้าหน่อย มันจะมีมีดขูดมีดอ่าขูดเนี้ยคือ มีดโดยเฉพาะมีดที่เขาขายโดยเฉพาะครับพวกนี้ อ้าวมันจะเป็นแบบ ดึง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 แล้วก็ขูดมาอย่างเงี้ยครับอันนี้ผมทำดัดแปลงเงี้ยมันงอๆอย่างเงี้ยแล้วก็ ขูดขูดอันนี้ผมทำกี้ผมทำประมาณแค่ สองนาทีก็เสร็จแล้วครับ อันนี้ผมทาแป้ง แป้งนะครับแป้งอะไรก็ได้ครับติดโลโก้ไว้ แป้งอะไรเนาะครับก็ได้นะครับ เทลงเงี้ย ถ้าเราไม่ใส่แป้งเรามาขูดเงี้ยเห็นไหม มันจะออกไม่ค่อยค่อยดีเท่าไหร่มันไม่จับเป็นก้อนไงนี่ขูดยากเห็นไหม มันต้องเอาแป้งสมมติว่าเทแป้งลง อ่าอันนี้เทแป้งตรงนี้ เอาง่ายๆนี่จะเป็นเงี้ยเห็นไหมเป็นก้อน เวลาเราขูดนี่เห็นไหม มันออกเลยนะนี่ เห็นไหมมันจะจับเป็นก้อน เห็นไหม พอเรามาจับตรงนี้เห็นไหม มันก็ ดีกว่ามันจะจับเป็นก้อนๆเห็นไหม ใส่แป้งเห็นไหม โอเคเลยเห็นไหมเห็นไหมครับ เทคนิคภูมิปัญญาชาวบ้าน ผมก็ได้มาจาก คนอื่นเหมือนกันแหละครับ เรามาทำดู ใน YouTube เยอะแยะเขาสอนกันครับ ผมได้มาจากเพื่อน เห็นไหม เราดูตรงนี้มันจะเป็นสะอาดไปเลยเห็นไหม ใช้แป้งครับผม แต่มันมีน้ำยาลอก กลิ่นมันจะเหม็นหน่อยนะครับ มีน้ำยาลอกขาย ทั่วไปตาม พวกเกี่ยวกับทำฟิล์มพวกอิเล็กทรอนิกส์มีครับผมตามร้านเขามีสั่งได้ใน Lazada พิมพ์ใน Google ก็ได้น้ำยาลอกฟิล์ม มีครับ อย่างนี้แล้วก็เทน้ำยาใส่แล้วก็ผ้าเช็ดลอกๆแต่จะเหม็นๆหน่อยครับ แต่ถ้าเราใช้แป้งมันก็เร็วดีสะดวกด้วย ทำง่ายแล้วไม่เหม็นกลิ่นหอมด้วย แป้งสปริงซองแป้งอะไรได้หมดครับผม ประมาณนี้ครับ ผมขอขูดก่อนครับผม ขูดให้เกลี้ยงแล้วก็จะเอาแผ่นฟิล์มมาทาบ มา ใส่ให้ดูครับผม ประมาณนี้ครับ ขูดแป๊บหนึ่งมันจะใช้เวลานะครับใช้เวลาประมาณถ้าขูดนี้ใช้เวลาประมาณสาม สามถึงห้านาทีครับ มันจะมันจะยากกว่าลอกฟิล์มหน่อยเพราะมันละเอียดครับงานงานเอาอ่ากาวออกอ่ะถ้าลอกฟิล์มจะง่ายแต่ถ้าเอากาวออกต้องละเอียดนิดนึงทำให้สะอาดโอเคครับผม แป๊บหนึ่งนะครับผม ก็นี่นะครับผมใส่สะอาดแล้วนะครับ นี่ลอกเสร็จเรียบร้อยทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย อ่าเราก็มาเปรียบเทียบฟิล์มนะครับนี่ฟิล์มนะครับผม จะมีแผ่น ที่สามารถลอกออกทั้งสองด้านได้ ลอกได้เหมือนสติกเกอร์ ลอกทั้งสองฝั่ง บางทีเราไม่รู้ ว่า ฟิล์มนี่มันตัวไหนหน้าตัวไหนหลัง แล้วก็เทียบดูครับทาบดูเราจะทาบให้ดูครับถ้าไม่มีฟิล์มมันจะมันจะประมาณนี้ครับเสียบปลั๊กก่อน ต้องต่อเข้ากับ ระบบเดิมเหมือนเดิมนะครับผม สวิตช์ปุ๊บมันจะเป็นขาวๆอย่างนี้นะครับมองไม่ มองไม่เห็น มันจะเป็นลางๆขาวๆแล้วก็ทาบดูเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า เป็นรุ้ง ทาบแล้วมันเป็นเส้นรุ้งอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวแป๊บนึงครับผม อ่าฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เป็นเส้นรุ้ง อย่างนี้ไม่ได้ครับนี่อย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่ได้มองไม่ค่อยถนัด พูดง่ายๆครับ มันเป็นเงา เห็นไหมเป็นเงาเป็นเส้นรุ้งที่ผมว่า ถ้าผิดด้าน นี่แหละถ้าเอาฟิล์มอ่า ศูนย์องศาของสามสิบสองนิ้วมาใส่มันจะเป็นประมาณนี้ครับผม เป็นแบบเป็นรุ้งอย่างเงี้ย มองไม่ค่อยชัดมีหลายสีครับผมเป็นสีรุ้ง จะเป็นไอ้นี้ ตรงนี้แหละครับไม่มีสัญญาณตรงนี้จะมองเห็นแต่พอพลิกกลับด้านอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นฟิล์มสี่สิบห้าองศานะตรงนี้ไหนเห็นไหม สวยเลยครับ มันจริงๆมันไม่ได้เป็นรุ้งนะครับ แต่ว่าเรายัง ไม่ได้อ่านี่เรายังไม่ได้เอา อะไรยังไงนะไม่ได้ติดฟิล์มให้มันแนบดีๆนะมันจะสวยประมาณนี้ครับ ไม่ได้เป็นรุ้งนะครับ จริงถ้าเราแนบอย่างเงี้ยดีๆมันก็ไม่เป็นอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยเห็นไหม เราหันมาอย่างเงี้ยเป็นสีเหลือง ถ้าเราหันมาอย่างเงี้ย เราหันมาอย่างเงี้ยก็สวยถ้าหันมาอย่างงี้อีกสีหนึ่งเห็นไหมมันเป็นฟิล์มสี่สิบห้าองศาเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม มีอะไรเป็นสีเหลือง <laughs> ชัดแต่สีเหลือง แต่ถ้าอย่างนี้คือปกติถ้าเราใส่อย่างเงี้ย เห็นไหม ไม่ไม่ได้เป็นรุ้งนะครับตรงนี้มันเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้ติดนี่เห็นไหมแต่ถ้าพลิกข้างเห็นไหมมีรุ้ง รุ้งชัดๆเลยเนี่ยโอเคครับวิธีการ เทียบดูว่ามัน มันใช้ยังไงอันนี้ผมก็จะมาตัดนะครับผม ตัดก่อน แป๊บหนึ่งครับนี่ทำเสร็จแล้วนะครับผม ไม่ได้อ่าทำบอกวิธีทำเมื่อกี้ก็คือแปะ ฉีกฉีกตรงฝั่งกาว แล้วก็เราค่อยๆคือเราเอาผ้าเทป เทปมา แปะไว้ตรงนี้ให้มุมฝั่งบนและฝั่งล่างให้เท่ากันแล้วก็ขอบมุมตรงนี้ แล้วก็แปะ แปะปุ๊บ แปะตรงนี้ แปะข้างบนแปะข้างล่างแล้วก็แปะแล้วก็ค่อยไล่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 แล้วก็ฉีก อ่าเขาเรียกว่า ฉีกตรงกราวอ่ะ ให้เป็นให้พับ ให้พับตรงนี้ พับให้มันอยู่ข้างล่างคือแผ่นนี้อย่างเงี้ยเราก็พับอย่างเงี้ยนะ พับเสร็จ แล้วก็รีด รีดตรงเนี้ย ไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่าทำคนเดียว ขาตั้งกล้องมันหักนะครับก็เลยไม่ได้ทำให้ดูแล้วก็รีดอ่าแล้วก็พับตรงตรงแผ่นที่มันติดอยู่กับกาวอ่ะพับมาอย่างเงี้ย แล้วก็รีด รีดรีดรีดให้มัน ติดกับนี้รีดแล้วก็แกะไอ้ตรง ฝั่งนี้อ่าแกะพลาสติก แกะไอ้ผ้าเทปออกแล้วก็ค่อยๆดึงเอามือซ้อนเข้าไปข้างล่างแล้วก็ค่อยดึงดึงอย่างเงี้ยแล้วก็เอาตัวนี้ ดึงแล้วเอานี้รีดอย่างเงี้ย เนี่ยทำเกิบนะครับเนี่ยภาษาอีสานเรียกว่าเกิบ รองเท้าแตะ รีดเงี้ยรีดค่อยๆดึงไปประมาณ สักเซน อ่าเซนหรือสองเซนเงี้ย ประมาณห้ามิลก็ได้ ห้ามิลหรือสิบมิลประมาณนี้ดึงออกค่อยๆคลี่ดึงดึงออกมาแล้วก็รีดรีดไปเงี้ย รีดไปเงี้ยแล้วก็ตัวนี้ก็สไลด์สไลด์เรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดครับผม ก็ประมาณนี้ครับ มีอ่าฟองอากาศ นิดหน่อยครับก็เอาตัวนี้รูดเอาเหล็กรูดเลยไอ้หน้าบนอย่าเพิ่งแกะออกนะครับแผ่นหน้าบนแล้วค่อยแกะ ไอ้ที่เป็นตัวขาวนี่แผ่นหน้าบนนะครับผมมันมีแผ่นแผ่นกันรอย นี่ยังมีฟองอากาศอยู่ตรงนี้ ก็รีดรีดให้ดีๆก่อน โอเคครับผมสวยงามเลย ใสสะอาด ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับผมว่ามันเป็นยังไง นี้ครับกล้องมันอาจจะ ไกลไปนิดใกล้ไปนิดครับผม นี่แหละ ใส่ ใส่จอก่อนแป๊บนึงครับ ใส่ผิดทางไม่ กลับด้าน นี้ครับ ใส่ให้ครบก่อน มืดนิดนึงนะครับผม ตัวนี้มันสิบเจ็ดนิ้วครับผมใส่ผมตัดฟิล์ม ตัดออกมันเป็นฟิล์มสิบเก้านะครับใส่สิบเจ็ด มาใส่สิบเจ็ด ได้นะครับตัดได้ ลองมาเปิดดูเลยครับผมว่าเป็นยังไง สวยงามขนาดไหน แชะนี่ไง ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าเห็นไหมสวยงามเลยครับผม เป็นไง อือหือ แล้วก็จอใหม่ ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ นะครับ ประมาณนี้ครับผม เสร็จเรียบร้อย สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะมันเป็นจอจีนนะครับก็ประมาณนี้โอเคครับไม่เป็นรุ้งแล้วนะครับ แนวทาง ผมไม่ได้ดูอ่าตอนรีดเราก็ค่อยรีด รีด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 ไปทีละจุดไงรีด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 ค่อยๆรีดประมาณห้ามิลก็ได้ หรือว่าสิบมิลแล้วแต่ถนัดแต่ห้าผมผมทำประมาณห้ามิล ค่อยๆรีดนี่แหละ ตัดตรงนี้ เกิบเนี่ยตรงนี้ให้มัน คมๆนิดนึงแล้วก็ค่อยๆรีด รีดอย่างเงี้ยครับคมๆแล้วรีด รีดแล้วก็รีดตรงนี้รีด ส่วนไอ้ ฟิล์มเนี่ยก็ชันนิดนึง ชันประมาณนี้แล้วก็รีๆๆพยายามเซตข้างล่าง เช็ดข้างล่างให้มันสะอาด มันจะได้สวยครับผม ประมาณนี้ครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะฟิล์มนอกนะครับ มันจะมีแผ่นกันรอยข้างนอกด้วย โอเคครับผม ขอจบคลิป แนวทางการทำติดฟิล์ม เพียงเท่านี้ครับผม เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆ อาจจะไม่เก่งเท่าไหร่ แต่ก็อยากทำให้เป็นแนวทางสำหรับช่างมือใหม่ ที่ทำไม่เป็นแล้วก็เป็นแนวทางในการคิดในการทำเพื่อที่จะได้ไปซ่อมหรือเปิดร้านตัวเอง เหมือนกับช่างกบนะครับผม ก็คงไม่มีอะไรมาก ผมก็คงต้องประกอบเครื่องนี้ เพราะว่าลูกค้าให้ตังค์มาแล้ว ส่งคืนลูกค้า ขอจบคลิป เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างกบหน่อยนะครับผมจะได้ทำมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ครับผม สวัสดีครับ